ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และเพื่อนพระภิกษุสามเณรทั้งหลาย ฟังเสียงแล้วรู้สึกว่าพอเสียงผมจะแห้งๆเรื่อยๆไป มองดูเวลาเวลานี้มันก็ใกล้จะ5 นาฬิกาเข้ามาแล้ว ยังเป็นคืนของวันที่ 9 ตุลาคม 2526 ผมบันทึกผมคุยแล้วผมก็เดินเข้าส้วม คืนนี้ร่างกายมันดีมาก มันขี้มาตั้งแต่ตอนหัวค่ำยันใกล้สว่าง นี่ผมพูดภาษาไทยนะ ใครจะเห็นว่าหยาบก็เชิญเถอะ ก็อย่าฟัง พูดให้คนที่เห็นว่าไม่หยาบฟัง ให้ถ่ายอุจจาระหรือไปทุ่งไปท่าไปบางคนหนักบางคนเบาเลยเนี่ยผมไม่เคยใช้มันเลย ตั้งแต่เกิดมาผมก็บอกปวดท้องขี้ปวดท้องเยี่ยว ภาษาของผม คนเลวๆอย่างผม คนดีจะคบหรือไม่คบก็ตามใจเถอะ ก็รวมความว่าก็ยังเป็นวันที่ 9 อยู่ วันนี้ก็มาคุยกันถึงอารมณ์ของพระอนาคามี สำหรับพระโสดาบันนั้นบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท พระพุทธเจ้าท่านหมายถึงว่าเป็นผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพาน รวมความว่าเป็นคนที่อบายภูมิรังเกียจ อบายภูมิมีสี่คือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ทั้งสี่สถานที่นี้เขาห้ามเข้าไปอยู่ในเขตของเขา ถ้าไปเที่ยวชั่วคราวเขาไม่ว่า ถ้าไปอยู่เขาไม่ยอมให้อยู่ ก็ดี เราจะได้ไม่ลำบาก แต่ว่าเราปฏิบัติตามปฏิปทาของพระอริยเจ้า แต่ขอทุกคนจงอย่าคิดว่าเราเป็นพระอริยเจ้า ถ้าคิดว่าเราเป็นพระอริยเจ้าเมื่อไรความประมาทมันจะเกิด มันจะเป็นหรือไม่เป็นเป็นเรื่องของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะทรงรับรอง หรือว่าถ้าเราไม่สามารถจะพบสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ความตายจะเป็นเครื่องรับรอง ถ้าเราเป็นพระโสดาบันจริง เราก็ไม่ตกอบายภูมิ เราเป็นพระอรหันต์จริง เราก็ไปนิพพานก็หมดเรื่อง ไปรู้กันจริงๆ ไปมั่นใจกันมาตายแล้ว เมื่อยังไม่ตายก็อย่าเพิ่งมีความมั่นใจ อย่าเต็มอย่าอิ่มในการปฏิบัติในด้านความดี ในสมัยพระพุทธเจ้าก็ยังมีพระที่ทรงฌานโลกี ถ้าทรงฌานโลกีจริงๆนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง มันจะกดอารมณ์ทั้งหมด ราคะความรักก็ดี โลภะความโลภก็ดี โทสะความโกรธก็ดี โมหะความหลงก็ดีมันไม่มีในความอารมณ์ในอารมณ์ของจิต ความรู้สึกมันไม่มี ท่านก็เลยหลงคิดว่าท่านเป็นพระอรหันต์ ต่อมาอารมณ์นั้นมันคลายตัวฌานมันคลายตัวฌานโลกีนี่คบยากไม่แน่นอน อารมณ์เกิดขึ้นมาท่านจึงเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถามตามความรู้สึกว่าเข้าใจว่าเป็นพระอรหันต์แต่มันไม่เป็นจริงๆแล้วก็พูดไปแล้วว่าเวลานี้ท่านเป็นผู้เห็นทุกข์ปลดเปลื้องได้แล้ว ถามองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วว่าจะเป็นอุตริมนุสธรรมไหม ลงความว่าจะเป็นอาบัติปาราชิกไหม สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าไม่เป็น เพราะว่าเป็นความเข้าใจผิดไม่มีเจตนาโอ้อวด นี่พวกเราก็เหมือนกันทำไปแล้วจงอย่าคิดว่าเป็นพระอริยเจ้า เป็นแต่เพียงว่าพระอริยเจ้าท่านเดินทางแบบไหนเราเดินตามท่านเราเดินแบบสบายๆ อย่ารุกรานอารมณ์อย่าทำตนให้เสียเวลาการงาน มีหน้าที่การงานอะไรก็ทำตามปกติ ใจเราเมื่อมีเวลาว่างเราก็คิดแล้วก็คำนึงเล่าเรื่อยๆไป วันนี้มาพูดถึงปฏิปทาของพระสกิทาคามี พระสกิทาคามีนี่ตามบาลีท่านแปลว่ายังไงผมจะไม่แปลตามนั้น ผมจะถือความหมายว่าพยายามคลายตัวเพื่อการครองเรือน พระสกิทาคามีเนี่ยผมขอตีความหมาย ว่าเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อเป็นการคลายตัวเพื่อการครองเรือน สำหรับพระอนาคามีนะท่านแปลว่าเป็นผู้ไม่ครองเรือน สกิทาคามียังครองเรือนอยู่แต่ไม่หาทางขยับขยาย ถอยออกมาทีละน้อยละน้อยเพื่อให้พ้นจากการครองเรือน สำหรับหลักใหญ่ในการละ ที่พยายามละก็อันเดียวกันกับพระโสดาบัน คือละสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส แต่ว่าสำหรับพระโสดาบันท่านละสกายทิฏฐิแค่มีความรู้สึกว่าตาย วิจิกิจฉาไม่สงสัยในคุณพระรัตนตรัย ศีลปตปรามาสทรงศีลบริสุทธิ์ สำหรับพระสกิทาคามีคลายออก มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้จะต้องตาย แต่ก็มีความรู้สึกอีกอันหนึ่งว่าร่างกายของเราก็ดี ร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีที่เราอยากได้มาเป็นคู่ครอง หรือว่าเป็นคู่ครองกันแล้ว มองดูจริงๆตอนแรกเรารักแสนรักนึกว่าเธอหรือเธอแต่ท่านหรือคุณจะดี แต่ว่าเอาจริงเอาจังร่างกายของเธอและของคุณนี้เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก เวลาที่ร่วมรักในกามารมณ์จะพบกับสิ่งที่มีความโสโครกในแดนที่เราปรารถนา มันจะมีอาการแสดงอาการรังเกียจขึ้นเมื่อสำเร็จกิจการร่วมรัก นั่นคือกลิ่นที่ไม่ต้องการมันจะปรากฏ สิ่งที่เราไม่ต้องการมันจะปรากฏ แต่ถ้าหมดมีความรู้สึกกามารมณ์เกิดมันก็ต้องการใหม่ ตอนนั้นเรียกว่าชีวิตยังโง่ ยังไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้ เหมือนกับคนหิวไม่ได้พิจารณาอาหาร อาหารจะมีแมลงวันตอมหรืออาหารจะบูดไม่สนใจ ขออย่างเดียวได้กินก็แล้วกัน ต่อมาถึงพระสกิทาคามีเริ่มใช้ปัญญา ใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริง ร่างกายของชายและหญิง นี่มันเต็มด้วยความสกปรกโสโครก ความหน่ายในอารมณ์เริ่มเกิด แต่ว่ามันมีแต่ความหน่ายความเบื่อยังไม่มี หรือความเบื่อจะมีมั่งมันก็เบื่อเบื่ออยากอยาก บางโอกาสก็เบื่อบางโอกาสก็อยาก อันนี้เป็นอารมณ์ของพระสกิทาคามี แต่ความอยากความอยากมันไม่รุนแรงเท่าเดิม มันมีอาการคลายตัวมีความรู้สึกตัวเร็ว มีความรังเกียจเริ่มขึ้นในบางขณะ มีความต้องการในบางขณะ แต่ปกติอารมณ์ใจของพระสกิทาคามีเฉยชาลงไปมากในด้านกามารมณ์ จะว่ากันเป็นชั้นๆเป็นตอนๆ ตอนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นเป็นเครื่องค้ำจุน ต้องมีสมถภาวนามาควบกับวิปัสสนาเป็นเครื่องค้ำจุน ให้ร่างให้จิตใจคือปัญญามันเกิด นั่นก็มีความรู้สึกทางกาย ยังในทางกายคตานุสติกรรมฐาน เห็นว่าร่างกายนี้เป็นอาการ32แล้วก็มีอสุภกรรมฐานเข้ามาสนับสนุน อสุภะเห็นว่าไม่สวยไม่งามในบางโอกาส มีความรู้สึกว่า ร่างกายของคน ทั้งเราและเขา มันมีความสกปรกน่าเกลียดอยู่ไม่น้อย แล้วก็วันเวลาผ่านไป ความผ่องใสของร่างกายก็ทรุดโทรมเศร้าหมองลงทุกวัน รวมความหน่ายเกิดขึ้นกับกำลังใจของพระสกิทาคามีทีละน้อยละน้อยค่อยๆค่อยๆผ่านนะ นี่ทำกันแบบสบายๆใช้อารมณ์เป็นกีฬา มาด้านนี้ความร่ำรวย ก็คิดว่าความร่ำรวยนี่เป็นปัจจัยของความทุกข์ การแสวงหาเป็นปัจจัยของความทุกข์มาก ได้มาแล้วมันก็ยังมีความทุกข์ในการเก็บรักษา ใช้หมดไปหรือน้อยไปก็มีความทุกข์ใจอีก เรื่องความการติดอยู่ในความร่ำรวยนี่มันก็ทุกข์ชักเบื่อหน่าย กำลังใจคลายตัวแต่ว่าความขยันหมั่นเพียรยังมีอยู่ เพราะว่าชีวิตยังมีอยู่มันก็ต้องกินต้องใช้ก็ต้องทำมัน แต่เหนื่อยหน่อยในการทำเต็มทีแต่ว่าทำขยัน มาสำหรับด้านความโกรธ พระสกิทาคามีเริ่มมีปัญญามากขึ้น มีความรู้สึกว่าความโกรธเป็นปัจจัยของความทุกข์ ถ้าเรามีศัตรูคนหนึ่งเราก็ต้องระวังกายระวังทรัพย์สิน เกรงว่าศัตรูจะมาทำร้ายร่างกายจะมากลั่นแกล้งให้เรามีความทุกข์ แล้วก็มีความคิดต่อไปว่าการเป็นศัตรูกันเป็นการปิดหนทางความเจริญการก้าวหน้าของเรา ทำลายความสุขทำลายผลรายได้ด้วย กำลังใจแห่งความโกรธของพระสกิทาคามีบรรเทาลงมาก และกำลังของความหลงในการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือพรหม ความเกิดมีความเบื่อหน่ายขึ้นมามากในการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือพรหม ทั้งนี้เราใช้อะไร อย่าลืมว่าเวลานี้เราคุยกันในเรื่องราวของอุทุมพริกาสูตร ตามแนวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน แล้วก็มานั่งคิดถึงตัวเรา ว่าการเกิดแต่ละคราวเนี่ย ที่เราคิดว่าชีวิตร่างกายของเรามันดีมันทรงตัว จะมีความเมามันร่างกายของคู่ครองดีสวยสดงดงาม เราเมามันในความรัก แต่ว่าสภาพอย่างนี้มันทรงตัวไหม ทุกชาติเราเองก็แก่ คู่ครองก็แก่ ร่างกายของเราก็สกปรกคู่ครองของเราก็สกปรก ในที่สุดเราก็ตายร่างกายเราก็ตายร่างกายของคู่ครองก็ตาย ก่อนจะตายเราก็ป่วยคู่ครองของเราก็ป่วย ก็เลยชักเบื่อหน่ายเรื่องร่างกายมากขึ้น อารมณ์ปรารถนาในร่างกายของเราของเขาเหนื่อยลงมาก ชักเบื่อ แต่บางครั้งเผลอๆมันก็เริ่มอยากอยาก ก็เรียกเบื่อเบื่ออยากอยาก แต่ว่าการเบื่อมันมากกว่าอยาก อย่างนี้เป็นลักษณะของพระสกิทาคามี เรื่องการดิ้นรนในการหาทรัพย์ ต้องเป็นหนี้เป็นสินเขามากเกินพอดีต้องเดือดร้อนไม่มีในพระสกิทาคามี อาจจะเป็นหนี้เขาบ้างตามความจำเป็นที่สามารถจะหาใช้ได้ แต่การค้าขายพอที่จะมีกำไรต่อสู้กับเขาเอาทุนมาคืนเขาได้เราจะทำ ถ้าเกินจากนั้นไปพระสกิทาคามีไม่ทำ ถือว่ามีมากก็กินน้อย มีน้อยก็กินน้อย เพราะการกินของเรามันกินแค่อิ่ม ไม่ใช่มีมากกินคราวเดียวสามอิ่มสี่อิ่มมันกินไม่ได้ แล้วก็มีจนจะกินคราวเดียวครึ่งอิ่มก็กินไม่ได้ มันก็ต้องกินแค่อิ่ม อาหารบนโต๊ะอาหารและในถาดที่เรากิน มันจะมากมันจะน้อยก็แค่อิ่ม พวกท่านเคยเห็นผม บางคราวญาติโยมอาหารไม่ให้เต็มโต๊ะ ผมก็ล่อปลาป่นในกระป๋องที่เขาซื้อมาให้คลุกข้าวกิน เอาน้ำปลาใส่หน่อยมะนาวเบีบนิดตามสูตรของเขาผมก็กินของผมอิ่ม ถ้าถามว่ารังเกียจอาหารของญาติโยมหรือ ก็ต้องตอบว่าไม่รังเกียจแต่ว่าความแก่มันบังคับ และโรคภัยไข้เจ็บมันบังคับ กินของสดของคาวของเหนียวไม่ได้ก็ต้องล่อมาย่องล่อปลาป่น บางทีผมก็กินหัวเชโปท่านก็เคยเห็น นั่งกินทั้งก็ต้มข้าวสวยทั้งกลางวันตอนเช้าทั้งเช้าทั้งกลางวันก็กินหัวเชโป ความกินอะไรก็ได้มันก็อิ่ม ก็รวมความว่า มันเรื่องธรรมดาธรรมดา ให้การโลภโมโทสันก็ถอยกำลังลงสำหรับแต่ผมไม่ใช่เป็นพระสกิทาคามีนะ อันนี้ผมพูดให้ฟังว่าร่างกายมันไม่เป็นเรื่องอย่างนี้ มาด้านของความโกรธท่านก็ลดกำลังลงได้ ด้านของความหลงจะเกิดเป็นคนเป็นเทวดาท่านเหนื่อยหน่ายเต็มที ถ้าเราจะทำกันให้เร็วจริงๆจะใช้อะไร จะใช้ทิพยญาณดูการเกิดการตายของสัตว์ นั่นมันเรื่องของคนอื่นก็ดีเหมือนกัน จะดูว่าคนพวกนี้ก่อนจะเกิดมาจากไหน และก่อนและตายแล้วไปไหนก็ดีเหมือนกัน บางคนมีศักดิ์ศรีสูง มีวาทะดี เขียนหนังสือด่าชาวบ้านเล่นโกโก้ในหนังสือพิมพ์ พระจะดีที่ไหนคนจะดีที่ไหนไม่ชอบใจสักราย พอยินข่าวว่าตายโน่น ไปเสวยมหันตสุขอยู่ในอเวจีมหานรกบ้าง ไปอยู่ในโลกันตนรกบ้างเพราะไปกระทบกระเทือนพระอริยเจ้าเข้า ที่จะค้างเป็นเปรตเป็นอสุรกาย พระยมโลกินรกไม่มี จิตแล้วก็เป็นสุขคิดว่าอะไรไอ้ความเลวอย่างนี้ต้องไม่มีสำหรับเรา ให้ใช้ทิพยญาณของพระพุทธเจ้าที่นว่า ถ้าไปดูคนที่เขามีความสรรเสริญในคุณพระไตรสรณาคม ไม่ประมาทในชีวิตที่คิดว่าจะตายทรงศีลบริสุทธิ์ แล้วก็บรรเทากำลังใจในการเกิด ในความใคร่ในกามารมณ์จิตอ่อนไป บรรเทาในความโลภเห็นว่ามันเป็นโทษเป็นทัน บรรเทาในความโกรธเห็นว่าเร่าร้อนเกินไป บรรเทาในความหลงกำลังใจมีความเริ่มเบื่อหน่ายในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก จิตใจหน่วงเหนี่ยวเฉพาะตรงพระนิพพาน ท่านพวกนี้ไปไหน เวลาตายแล้วส่วนใหญ่ท่านเหาะระเหตุก็ไปเป็นพรหมก็มีส่วนมาก ส่วนน้อยจะเป็นเทวดา ที่จะถอยหลังมาเกิดมนุษย์ฉับพลันหายาก แล้วก็ดูต่อไปใช้อตีตังสญาณ ท่านทั้งหลายพวกนี้ก่อนๆนี้ เมื่อท่านตายจากคมจากกันท่านเป็นพระโสดาบันก็ดีเป็นพระสกิทาคามีก็ดี ตายจากคนขึ้นไป ไปพบพระพุทธเจ้าก็ดีพบพระอรหันต์ก็ดี ท่านเป็นเทวดาและพรหมฟังเทศจบเดียวท่านเป็นอรหันต์ทันที ก็รู้สึกว่าปฏิปทาของท่านดีมากน่าเรียนแบบ เราก็พยายามเรียนจากท่าน มาด้านความโกรธ ที่จะบรรเทาได้ก็ใช้พรหมวิหารสี่ หรือว่ากสิณสี่ กสิณสี่นี่กสิณสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวอย่างใดอย่างหนึ่งทำเป็นฌาน ควบกับวิปัสสนาญาณเห็นว่าอารมณ์โกรธเป็นปัจจัยของความทุกข์ จิตใจก็เริ่มคลายความโกรธมีอารมณ์เป็นสุข นี่เป็นขั้นต้นของพระสกิทาคามี เรื่องโมหะไม่ต้องพูดกัน ต่อไปพระสกิทาคามีเบื้องปลายกำลังใจละเอียดมาก ความรู้สึกพอใจในกามารมณ์ ก็ดี ในความร่ำรวยก็ดี ในความโกรธก็ดี มันเว้นไปตั้งหลายวัน ไม่มีอารมณ์ใจขึ้นมาเลย ดีไม่ดีมันถึงเดือน และผลที่สุดอารมณ์แห่งความรักนิดหนึ่งและความโกรธนิดหนึ่งมันจะปรากฏขึ้นกับจิต ว่าคนนั้นดีคนนี้สวย หรือว่าคนนั้นทำไม่ดีคนนี้เป็นศัตรูสำหรับเรา แต่พอเกิดขึ้นขนาดเดียวจิตกำลังสติสัมปชัญญะมันมีกำลังกล้าปัญญาสูง มันฟันปั๊บตกทันที ถ้ามาระยะนี้ท่านที่เป็นสกิทาคามีบางท่านหลงว่าเป็นพระอนาคามี ที่ตั้งนี้ผมทราบเพราะอะไรทราบจากการถามพระ พระบางท่านที่อยู่ตามป่าตามดง และบางท่านที่อยู่ในกรุงเทพ แต่ว่าไปอยู่ในกรุงเทพอย่างพระหลวงตาที่ชาวบ้านไม่พึงปรารถนา บุคคลที่ต้องการศักดิ์ศรีใหญ่ไม่ต้องการในท่าน มีหลายท่านตายไปซะหลายองค์แล้ว แต่เวลานี้จะมีที่ไหนบ้างผมก็ไม่ทราบผมแก่แล้วขี้เกียจกระโดกกระเดกไปหา ผมก็ย่ำจริยาของผมแต่พอเดียวเลียนแบบพระอริยเจ้าแต่ผมไม่ได้เป็น ที่ว่าบอกไม่ได้เป็นเพราะไม่มีพระพุทธเจ้าให้ประกาศนียบัตร ไม่มีใครมารับรองให้ประกาศนียบัตรหรือปริญญาบัตรกับผม ผมจะบอกว่าผมเป็นอะไรนะมันไม่ได้ ผมบอกท่านแล้วว่าผมก็ไม่รู้ ว่าผมเป็นอะไรผมรู้แต่เพียงว่าผมพยายามเลียนแบบพระอริยเจ้าเท่านั้น จะลืมในคนเลียนแบบจะมาลองอะไรกันไม่ได้นะ ดีไม่ดีสิ่งที่มันละไม่ได้มันโผล่ขึ้นมาแล้วก็ยุ่งไปตามๆกัน ผมไม่ทำอวดใครไม่ทำเพื่อสอบ แต่ว่าผมเรียนชอบเลียนแบบท่าน ถ้ามันเบื่อไม่จริงเบื่อมั่งไม่เบื่อมั่งเบื่อเบื่ออยากอยากก็ดีกว่าไม่เบื่อซะเลยยังอยากเสมอ อย่างลาภยศสรรเสริญสุข ที่เขาชอบกันผมก็แก่แล้วนี่ อายุอีก 2-3 วันก็จะ70แต่เกียรติกายหาลาภเพื่อส่วนตัวเพื่ออะไร แต่เกียรติกายเพื่อหายศถาบรรดาศักดิ์เพื่ออะไร ไปต้องการความสรรเสริญเยินยอเพื่ออะไรเขาสรรเสริญผมแค่ไหนผมก็ไม่หนุ่มขึ้นแก่ลงไปทุกวัน มันก็จะตายอยู่แล้วขี้เกียจเมาวาจา ความสุขในกามารมณ์ไม่ต้องพูดกันคนขนาดนี้เขาก็เสียอายุกันนานแล้ว แต่ก็คิดอย่างนี้จะคิดว่าผมเป็นพระอริยเจ้าไม่ใช่ มันเป็นอารมณ์ธรรมดาของสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารุ่นจิ๋วๆ เป็นนั้นว่าถ้าเราใช้กำลังปุพเพนิวาสานุสติญาณ กับทิพยุคญาณของพระพุทธเจ้า วันนี้เราพูดกันในแนวของทุมริกาสูตรแยกไม่ได้ อันนี้ถ้าใช้ทิพยญาณจะมีประโยชน์ ถ้าปุเพนิวาสานุติญาณเราไม่เคยได้กับเขาดูแล้วก็ไม่พบ มันต้องดูคนอื่นกันท่านมีความสุขขนาดนั้น เราก็พยายามเลียนแบบ เรียกว่าเป็นนักเรียนประเภทอะไรนะไอ้ที่สมัครสอบ ก็ไม่ใช่นักเรียนในโรงเรียนที่เขามาสมัครสอบร่วมเขาเรียกอะไรก็ไม่ทราบนักเรียนนอกโรงเรียนอะไรก็ไม่ทราบนะ นักเรียนโรงเรียนกวดวิชาได้ไงเอาประเภทนั้น เราไม่ได้อยู่โรงเรียนจริงคือไม่ใช่พระอริยเจ้าจริง แต่ขอย่องย่องตามท่านมันยับยั้งได้แค่ใดพอใจแค่นั้น แล้วก็พยายามไม่ทำเป็นกีฬา สำหรับพระสกิทาคามีที่บรรดาท่านพุทธบริษัทต้องใช้ทิพยญาณให้มาก ดูท่านที่ได้บรรลุแล้ว แล้วก็ดูบุคคลที่ไม่ได้บรรลุ เป็นปุถุชนที่สร้างความชั่ว เป็นคนติดในกามารมณ์มากเกินไป ติดในความโลภมากเกินไป ติดในโกรธเกินพอดีไป ติดความหลงเกินพอดีไปตายแล้วไปไหน เอาไว้เป็นครูแล้วก็ดูท่านที่บรรเทาได้ตายแล้วไปไหนเอาไว้เป็นครู นี่การที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ ให้ใช้กำลังของญาณที่เป็นกับพีกับแก่น มันเป็นประโยชน์อย่างนี้ช่วยในการตัดกิเลสที่เป็นสมุจเฉทประหารง่ายมาก แต่ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจะฝึกฝนเครียดเกินไปไม่สมควรไม่ถูกต้องด้วย ใช้อารมณ์เป็นกีฬา มันก็เป็นของไม่ยากถ้าจะเบื่อในร่างกายก็ดูร่างกายของเราก็ดั้งร่างกายของเพื่อน ร่างกายเด็กที่เกิดที่หลังเรา เธอไม่ทรงตัวเรื่องความสวยสดงดงามอยู่แค่นั้น ไม่ช้าไม่นานเธอก็แก่ไล่เลี่ยกับเรา มันก็น่าเบื่อ ดูคนป่วยไข้ไม่สบายก็น่าเบื่อ ดูความคับแค้นในการประกอบอาชีพก็น่าเบื่อ โดนอารมณ์ที่อิจฉาริษยาในการงานก็น่าเบื่อ ถ้ามันเบื่ออย่างเดียวมันก็ด่าหมดเบื่อหมด บรรดาท่านสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคต ปฏิปทาการเรียนแบบพระสกิทาคามี มองดูเวลาก็หมดแล้วขอทำกันแบบเบาๆแบบนี้เป็นแบบกีฬากีฬา พอรักษากำลังใจเป็นสุขเท่านี้ก็จะเป็นที่ถูกพระประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อหมดเวลาแล้วเวลาจะตีห้าเอาตีห้าแล้วนี่ ก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒน มงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี